แต่ที่บอกว่าทำไมเอาหัวเรือเข้ม เพราะว่าถ้าเราเทียบอะเราอยากให้คนเห็นหัวเรือหรือท้ายเรือ
หัว
เออเพราะมันเด่นแค่นั้นเอง แต่พอหัวเข้มก็ไม่ใช่เข้มทั้งลำ คิดไว้อย่างนี้เลยครับ ถ้าคิดแบบนี้ได้นะ วาดรูปอะไรก็ได้ต่อให้เบี้ยวให้เพี้ยนแค่ไหนก็สวย
อืม
เพราะคนจะดูแบบโหเก่งมากเลยอะ
เออเพราะมันไม่เท่ากัน
เก่งมากโอ้โหอย่างเงี้ย เบาๆเข้มๆอ่อนแค่นั้นเลย ถ้าเข้าใจปรัชญาข้อนี้นะ
อืม
โอ้ยกลายเป็นแบบ มืออาชีพอะ
มืออาชีพ
ทุกคนจะอึ้ง
อืม
อ้าวไปโมเยอะละ
นะ
วาดร่างหน่อยนะคมๆหน่อยนะรูปร่างเรือนะก็ ไม่ต้องถามสีเนาะ มันอยู่อย่างนี้แหละอยู่คล้ายๆอย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างเงี้ย คล้ายๆอย่างเงี้ย ถ้ายิ่งมีหลายสี ยิ่งมัน บอกได้แค่นี้ไม่ต้องไปดูสีเรือนั้นทำให้เป็นรูปร่างเรือตามนี้อันนี้บรรจงนิดนึงก็ได้ แล้วเราก็ดู เข้มไหมเข้มพอยังเข้มพอยัง น้ำตาลซะหน่อยน้ำตาลซะหน่อย
ต้องตอบสีเหรอ
ใช่ครับถ้าเกิดสมมุติว่ามัน สีมันยังเปียกอยู่เนี่ยมันน่าเล่นมากเลยมันก็ไปแกล้ง เนี่ยสี ไปสักพักหนึ่งเอาไปสีเลยออกฟ้าไปเลยเฮ้ยคิดถึงฟ้าคิดถึงฟ้าฟ้าเซลลูลีนเมื่อกี้ฉันไม่ได้ใช้เธอเลย อย่างเงี้ย ก็เห็นเส้นดินสออยู่แล้วก็ป้ายตามเส้นดินสอเลยครับ ไฟฟ้าเซลีนมาแล้วฉันคิดถึงอะไรดีคิดถึงอะไรคิดถึงเหลืองไหม คิดถึงเหลือง เธอ yellow oak เธอหายไปนานนะ
อืม
อย่างเงี้ยเธอฉันลืมฉันขอโทษ
อืม
เนี่ยวิธีคิดผมว่าคิดอย่างเงี้ย คิดเหมือนที่ผมคิดเนี่ยนะ
อืม
เฮ้ย น้ำตาลบ้างละกันอย่างทรายอ่ะมีเหลืองแล้วยังมีน้ำตาลเลย ก็ นี่แตะจุกจิกมาบ้างเรือมันจะได้ดูแบบ ดูเก่าๆ แล้วก็ป้าย เอาเหลืองกลับมาอีกนิดนึงแล้วกันนะขออีกนิดนึงขอแบบ แป๊บ ไม่สม่ำเสมอ ก็ มาท้ายเรือเมื่อกี้เราบอกท้ายเรืออ่อนแย่แล้วทำไงดีวะ อ่อนอ่อนต้องจำไว้จำไว้ อ่อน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  อ่อนก็ผสมให้มันอ่อน นี่มาแทรกได้ปะเอามาแทรกดิมันดูแบบมันดูเป็นขั้นไปเมื่อกี้ อ่อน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  ผมว่าเรือผมเอียงนะผมวาดนะ ตูดท้ายหมายถึงว่า ท้องเรือ